สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงมินนี่จาก IDLE กันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากในก่อนหน้านี้เราได้ทำคลิปเกี่ยวกับมินนี่ที่ร่วมงาน MIU MIU นะครับซึ่งก็มีเซเลบไอดอลอีก สาม คนนะครับเข้าร่วมในงานเปิดตัว MIU MIU สาขาที่ Galleria Luxury Hall ด้วยนะครับนั่นก็คือยุนอาจาก Girls' Generation วอนยองจากวง IVE นะครับแล้วก็ลีจองจาก Street Woman Fighter นะครับรวมถึงมินนี่เนี่ยก็มีทั้งหมด สี่ คนนะครับซึ่งในงานครั้งนี้เนี่ยแฟนๆก็พูดถึงกันมากๆเลยสำหรับ สาม สาวไอดอลนะครับอย่างมินนี่วอนยอง แล้วก็ยุนอานะครับชาวเน็ตเนี่ยถึงกับขนานนามแล้วก็มอบฉายาให้เลยว่า สาม นางฟ้าจาก MIU MIU นะครับและในครั้งนี้เองเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของมินนี่นะครับหลังจากที่ร่วมงานนี้แล้วชาวเนติเซนเกาหลีแล้วก็แฟนๆชาวเกาหลีเนี่ยได้มีการพูดถึงมินนี่ใน The Q นะครับเว็บบอร์ดชื่อดังของทางเกาหลีเลยในเว็บบอร์ดครั้งนี้นะครับก็ได้นำเอารูปภาพของมินนี่นะครับในงาน MIU MIU ครั้งนี้มารวมไว้ในกระทู้นี้พร้อมกับเรื่องราวน่ารักน่ารักมากมายนะครับเป็นรูปที่หลายๆคนนั้นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันซึ่งในงานครั้งนี้เนี่ยมินนี่ของเราก็แต่งตัวมาในลุคของสาว MIU MIU ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะครับพร้อมกับกระเป๋าของ MIU MIU ที่มินนี่ใส่แล้วก็สะพายแล้วดูดีมากๆเลยหลังจากที่ชาวเน็ตเกาหลีแล้วก็แฟนๆชาวเกาหลีนะครับนำรูปของมินนี่ในงาน MIU MIU นี้ไปแปะไว้ในเว็บบอร์ดของ The Q ชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยเลยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องราวนี้กันนะครับหลายๆคนเนี่ยจะชมว่ามินนี่นั้นเธอน่ารักมากๆเสน่ห์ของมินนี่นั้นเวลายิ้มแล้วมันน่าสะกดมากๆเลยและก็ยังมีนะครับที่บอกว่าเธอสวยมากๆยิ่งในลุคนี้ยิ่งแปลกตามินนี่เธอสวยขึ้นเรื่อยๆนอกจากจะมีคอมเมนต์ที่ชื่นชมมินนี่ว่าเธอนั้นสวยมากๆสวยที่สุดสวยจริงๆนะสวยมากๆเลยก็ยังมีคอมเมนต์อีกหลายคอมเมนต์นะครับที่ชื่นชมมินนี่ว่าเธอนั้นน่ารักแล้วก็เหมาะกับลุคนี้ของ MIU MIU มากๆซึ่งจากที่มีรูปปล่อยออกมานะครับก็ต้องบอกเลยว่ามินนี่นั้นดูเหมาะมากๆกับลุคแบบนี้เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับที่เรานั้นเนี่ยแทบจะไม่ค่อยเห็นมินนี่แต่งตัวแบบนี้แล้วก็ไม่ค่อยเห็นสาวๆไอดอลนั้นใช้การแต่งตัวแบบนี้หรือว่าใช้สไตล์แบบนี้ในการทำเพลงหรือว่าการคัมแบ็กนะครับซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นอีกลุคหนึ่งที่แฟนๆนั้นชื่นชอบมินนี่มากๆและชาวเกาหลีเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะปลื้มลุคนี้ของมินนี่มากๆเลยมีความเป็นคุณหนูมากๆดูเรียบร้อยแต่ก็ยังคงความแซ่บยังแอบเซ็กซี่เบาๆนะครับในการโชว์เอวของมินนี่ยิ่งในตอนนี้นะครับมินนี่นะหุ่นดีมากๆเลยแฟนๆก็เลยยิ่งชอบเข้าไปใหญ่นะครับที่มินนี่นั้นเนี่ยแต่งตัวแบบนี้แล้วก็มาในลุคนี้สำหรับงานเปิดตัว MIU MIU สาขา Galleria Luxury Hall นั่นเองสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบลุคนี้ของมินนี่หรือว่าเห็นลุคนี้ของมินนี่แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับหลายๆคนเนี่ยเราเชื่อเลยว่าจะต้องคิดเหมือนชาวเกาหลีแน่นอนมีทั้งคำว่าสวยแล้วก็น่ารักเนี่ยเต็มไปหมดเลยยังไงก็ตามใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยที่ใต้คลิปนี้หรือใครเนี่ยชื่นชอบมินนี่ในลุคนี้ก็มาบอกกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ของเราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับมินนี่ที่ชาวเนติเซนเกาหลีนั้นเนี่ยกำลังเอ็นดูแล้วก็พูดถึงกันอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ